ฐานที่ 1 การเตรียมไม้ การเตรียมไม้มีวิธีการคือ 1. เลือกไม้ที่แข็งแรงไม่มีปลวกหรือไม่ผุ 2. ถ้ามีเศษตะปูหรือเสี้ยนให้เอาออกก่อน 3. นำมาขัดล้างทำความสะอาดก่อน แล้วจึงนำไปตากแดดให้แห้งก่อนที่จะนำมาตัด ขั้นตอนการตัด ถ้าขนาดของไม้ที่เลือกมาไม่เท่ากัน ให้นำขนาดที่ใกล้เคียงขนาดของไม้ที่ต้องการมาใช้ก่อน เพื่อไม่ให้ไม้ที่นำมาตัดเหลือเยอะเกินไป และนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้อีก 2. นำไม้ที่เตรียมไว้มาตัดตามขนาดที่ต้องการโดยนำตลับเมตรมาวัด และใช้ไม้บรรทัดเหล็กฉากมาวัดให้ได้ฉากก่อนที่จะตัด โดยไม้ที่ตัดจะมีขนาดดังนี้คือ ขา 27 เซนติเมตร 4 ชิ้น คาน 20.5 เซนติเมตร 8 ชิ้น พื้นหน้า 9.5 ยาว 27 เซนติเมตร 3 ชิ้น ฐานที่ 3 ฐานการทาสี วัสดุอุปกรณ์คือ 1. สีย้อมไม้ 2. กระดาษทราย และ 3. แปรงทาสี วิธีการทาสี 1. เตรียมไม้ให้แห้งสะอาดปราศจากคราบไขมันสิ่งสกปรก และขัดไม้ให้เรียบก่อนที่จะทาเพื่อความสวยงาม 2. ควรทดลองทาบนไม้เพื่อทดสอบสีให้ได้ตามความต้องการก่อนลงมือทาจริง เนื่องจากสีย้อมไม้มีลักษณะโปร่งแสง สีที่ปรากฏจะมีสีอ่อนหรือสีเข้มขึ้นอยู่กับสีผิวไม้เดิม 3. คนสีให้เข้ากันก่อนทาและระหว่างทา สามารถทาได้ทันทีโดยไม่ต้องผสมทินเนอร์ ยกเว้นในบางกรณี 4. ใช้แปรงขนอ่อนจุ่มสีหมาดๆ ทาให้สม่ำเสมอตามแนวลายไม้ และทิ้งให้แห้งสนิทประมาณ 6-8 ชั่วโมง จากนั้นขัดลูบเบาๆด้วยกระดาษทรายละเอียด เพื่อเพิ่มการยึดเกาะที่ดี ก่อนทาทับเที่ยวถัดไปควรทาอย่างน้อย 3 เที่ยวสำหรับไม้ภายนอก จะได้สีที่เหมาะสมเห็นลายไม้ตามธรรมชาติชัดเจน และทำให้ไม้มีอายุการใช้งานได้สูงสุด